นี่ครับย่างเลาะมาเด็กกัน ย่าอ้าย สวัสดีครับเว้ากันแล้วไป โอ้กำลังเว้ากันอยู่ติ เท่าไหร่เปิดเท่าไหร่นั่น 40,000 ควายท้องบ่ข้างใน บ่ท้องเนาะ40,000เวียดนามเรียกเวียดไทยกำลังมาให้ราคาอันบ่เจ้าเปิดไปเท่าไหร่ก็ เปิดไปเท่าไหร่ราคา 40,000เอายังเสียซะเสียขายอยู่ ขอเบอร์ซะเอา
084 ครับ
084 786 8513จากห้อยเท่าไหร่ครับผม
ตากาฬสินธุ์ครับ
เอ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะสวัสดีครับพี่น้องทนจิตทนใจ ทักเพิ่นมาเด้อควายตัวนี้ราคาเพิ่นเปิดไป40,000 บาทเนาะครับ 40,000 บาทงามๆท้องยังว่างเนาะครับแยกลูกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปครับพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งตัวต่อไปครับ แม่นี่ก็อ้างง่ายตัวนี้ไหม พอควายเจ้าที่พอ เจ้าเปิดเท่าไหร่พอ จักหมื่น
คู่นี้เปิด60,000
โอ้คู่นี่60,000
ครับ
แยกก็แยกมันบ่
ครับ
คันแยกเอาแตะโตนี่เดี๋ยวพอ
ตัวแม่มันบ่
แม่น
เอา34
34คันโตลูกเดี๋ยวบ่
ตัวลูกมันนี่เอา26
26นี่พออยู่ทางไหนเจ้าคือเว้าดีแต่มาขายกล้วย
จังหัน
จังโอ้ยบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยะอยู่เนาะ
ครับ
ถามอยู่บ้านไหนก็เจ้า
อยู่จังหันอยู่บ้านดงสิง
โอ้เอาโศกไส้บารมี เปิดราคาทั้งเบิดทั้งสองตัวเจ้าหมื่นก็
60,000ครับ
60,000เนาะครับ
ครับกันแม่ลูก อันแม่ก็เซิงแล้ว
แม่เสื่องแล้ว
สร้างอุดร
สร้างอุดรเสื่องไว้สร้างอุดรแล้วเนาะ
ครับ4-5 เดือนแล้ว
4-5 เดือน ลูกผูเนาะตัวนี้เนาะ อันนี้เสื่องสร้างอุดรไว้ นี่ความสูงก็สิประมาณ138ฮอดบ่น้อง
ฮอดบ่ได้40
ประมาณ140เนาะพอเนาะ นี่ พี่น้องทนจิตทนใจก็โทษทางมาได้ฮะแต่เพิ่น คันพี่น้องซื้อกับพี่น้องก็ต่อรองกันเอาเนาะ เอาบัดนี้ถามเบอร์สักครับเบอร์ยังครับเบอร์นี่
095
095
656
656
5420
5420จากอีพอทั้งจังหารเนาะสวัสดีพอสวัสดีครับสวัสดีครับผม คนก็หลายอยู่ครับมัน คนซื้อคนขายหลายสวัสดีไอ้เจ้าได้มาบ่มื้อนี่
มาครับมา4ตัวครับ
ใช่ล่ะ
เบิดแล้วครับ
โอ้เบิดแล้วโชคหมานตาเศร้าเนาะ
ครับผม
เอาโชคต่อไปก็โชคคือเก่าเด้อสวัสดีครับป้าครับ ย่างเลาะมาทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ก็งาม เจ้าเปิดเท่าไหร่พอ
เปิดได้8,500
8,500 38,000ติ 38,000โอ้งามได้ท้องบ่พอ
บ่ได้รับ
บ่ทันได้รับประกันเนาะเพราะว่าแต่ว่าอ้วนดี สูง140ฮอดบ่พอ โอ้นี่ครับ 38,000นี่ กล้วยตัวนี้ เอาไปรุ่นเอาเนาะเอาไปรุ่นเอา เพิ่นว่าบ่ทันท้องหรือว่าท้องกับเพิ่นก็บ่ทันมั่นใจแม่นเนาะพอเนาะ
เอา
เอา ถืออกถือใจอีพอ ถ้าใจพี่น้องอยากได้ฝากเบอร์ได้พอ
093
093
284
284
0622
0622จากอีพอทางไหนพอ
พอเล่ย่างตลาด
เอ้าบ้านใกล้กันก็บ่าวสุริยาสวัสดีพอสวัสดีครับฝนตกบ่เมื่อคืนเมื่อวานนี่
บ่ครับบ่พอลิลิต
อยู่ร้อยเอ็ดตกหนักอยู่ดิกับทางอื่นก็ได้ เอาโชคดีนะพอเด้อพี่น้องทดจิตทดใจฝ่าโทษนะครับโทษสาวพอท่านนี่แม่นบ่ ครับผมไปครับพี่น้องไปเบิ่งขั้วตัวต่อไปครับผมมัน นี่ครับคนซื้อคนขายก็หลายครับเอ๊ะพ่อได้ขายพอเอ๊ะพอจะเดี๋ยวมาบ่
งัวมากไกล
เอางัวขายบ่แล้วบ่ จะสั่งกับโชคหมานะพอเด้อครับผม ไปครับพี่น้องยังรอมาทางนี้ครับผม พอมาดิพอ
สวัสดีครับ
เจ้าได้มาจากตัวมานี่
ได้มาสี่
สี่ตัวเอาดอนนี่ก็เนาะแม่นดอนแม่หรือดอนผู้พอ
ดอนแม่ครับ
ดอนแม่ เท่าใดล่ะครับราคานี่
7,000ครับ
เท่าใดก็
17,000
17,000แม่สาวน้อยเนาะ
ครับ
แม่สาวน้อยควายดอน 17,000ถืออกถือใจต่อรองราคาเลยเนาะพอเนาะ
ครับ
ฝนหาเงินหาค่ำก็มีฝนจกตกสวาบสวงก็มี นี่ถือว่าดีอยู่เอ๋องสิถ้าพอฝากเบอร์ถ้าเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิแดนโทรมาหา
098
098
163
163
7274
7274ผู้ใดอยากได้ควายดอนควายเผือกมาเอาเนาะ
ครับ
จากอีพอทั้งไหนเนาะ
โพชัยครับ
เอาผมสวัสดีครับบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะครับผมโชคหมานะพอเด้อ
ครับ
100 ล้านพันล้านเต็มกระเป๋าเด้อ
ครับ
ขันบ่ท่านพ่อ100 ล้านจะเฝ้าเข้ามาให้มาเรื่อยๆนะพอเนาะ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมไปครับพี่น้องโทรมานะครับโทรศัพท์บ่ท่านนี่เนาะ
ครับ
ครับผมบรรยากาศครับซื้อขายครับนายฮ้อยนายทุนคนซื้อคนขายของมาหลายอยู่ครับ นี่เบื้องบรรยากาศนะครับ ป่าเดี๋ยวเฮายังเลาะไปเบื้องมีหาเปิดราคาอีกตัวสองตัวนะครับผมป่าครับผมโอ้ควายตัวนี้ก็งามตัวนี้แม่ ลูกหลานได้มาจากตัวลูก
มาสองตัวจ้ะ
สองตัวแม่ลูกบ่ เดี๋ยวครับ แม่ลูก ลูกผู้หรือลูกแม่เนาะ
ลูกผูจ้ะ
ลูกผู้
แม่กับท้องจ้ะ
ลูก แม่กระท้องท้องจักเดือนเหรอครับผม
ท้อง5 เดือนจ้ะ
ท้อง5 เดือนท้องของโตใดเนาะ
ท้องเพชรอุดรจูเนียร์จ้ะ
เพชรอุดรเนาะ
อันนี้ลูกบิ๊กบอสจ้ะ
ลูกวิกบอสเนาะตัวนี้ แม่ลูกคนนี้ปล่อยราคาตัวไหนครับผม
79,000จ้ะ
79,000ราคาต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ อันนี้ลูกบิ๊กบอสนะดิแต่ว่าแม่เสื่องไว้ผสมไว้ลูก
เพชรอุดรจูเนียร์จ้ะ
เพชรฮะ
เพชรอุดรจูเนียร์
เพชรอุดรจูเนียร์เนาะ เปิดราคาไปที่
79,000จ้ะ
79,000ต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องทดยืดต้นใจความสูงเท่าใดเนาะครับนี่
แม่มัน142จ้ะ
142ต่อรองได้เนาะครับเนาะ เอายังสิถ้าฝากเบอร์พี่น้องถ้าเพิ่นสิโทรมาหา
092
092
784
784
2119จ้ะ
2119จากฟาร์มทั้งใดเนาะครับผม
ผาเจริญฟาร์มกล้วยงามเมืองอุบล
ผาเจริญฟาร์มอยู่ที่บ้าน
บ้านกอกแก้วอำเภอจังหารจ้ะ
กอกแก้ว จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาพี่น้องสนใจต้นใจ ทักโทษต่อรองเพิ่นมาเด้อครับ79,000นะครับต่อรองได้ครับแม่ลูกลูกผู้แม่แม่นะครับ ลูกก็งามแม่ก็สูงนะครับสูง142ครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปนะครับผม หลายคักครับมื้อนี้งัวควายเข้ามาตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ สุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา กลุ่มควายก็มีอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ กลุ่มควายบ่ค่อยหลายปานใดครับพี่น้องกลุ่มควายแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ถือว่าหลายสำหรับมื้อนี้นะครับแต่ว่าหมายถึงว่า ควายนี่มันหน่อยก็งัวครับงัวนี่หลายครับ เดี๋ยวบ่าวสุริยะจะสู้ให้เบิ่งนะครับเด้อคุณ ว่ามันธรรมดาครับ แดงใจวาย นี่ครับ ว่ามันธรรมดาคนซื้อคนขายอะไรครับมันนี่รถเขามาตลอดเลยครับนี่ รถเขามาตลอดยังว่าท่านได้สิ้นสุดใน สายทางของรถเขามานี่ครับนี่ นี่ครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ราคางัวควายก็ค่อนข้างก็ตัวอ้วนตัวพี่ ตัวอ้วนตัวงามกับแพงธรรมดาครับแต่ช่วงนี้สายเลี้ยงสายงามบ่มีนะครับแทบสิบ่มีมีแต่สายเนื้อนะครับเพราะว่าเขาจะเอาสายเนื้อมานะครับ ฝาครับไปเลาะเบิ้งอีกต่อไปครับย่างเลาะไปเรื่อยๆ รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ตัวนี้เอาแม่ผู้ใดได้รางวัลที่หนึ่งนี่ มือเอื้อนมือเฮือนี่ตัวเลขออกเนาะพอเนาะ
แม่น
มือเฮือนี่ตัวเอาโชคดีเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมันนี่ สองโคมเอ้าสองโคมสิใส่แต่โคมหนึ่งโอ้นั่นสิโคมนี่เท่าไหร่ครับผมนี่
ผมนี่26,500
26,500นะครับนี่ 26,500ต่อรองกันเลยเนาะครับเนาะ แม่ก็ผูกครับลูกนี่
ลูกครูครับลูก
ลูกผูแม่เนาะครับเนาะ นี่ครับ26,500นี่ครับ26,500ต่อรองกันเลยเนาะครับเนาะ
ต่อได้ครับ
เอาโซ่หมานไปนี่เอาวัดเดียวให้เอ็ม นี่ตีโคมหนึ่ง ลูกผูลูกแม่ครับนี่ ฮะ ลูกผูบ้าวสุริยะหูบ่ดีดิเปิดราคาไว้เท่าไหร่ก่อนครับนี่
มี35,000
โคมนี่35,000ราคาต่อรองกันเลยเนาะ
ได้ค่ะได้
นี่ครับกล้วยตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ อ่างไงลูกก็งามเนาะ หน้าตาก็ดีครับกล้วยตัวนี้ตาแต้มจ้ำจ้ำอ่องข้อดีเดี๋ยวเบิ่งลูกจะเข้าครับมันนั่นที่ลูกโตงามๆนั่น นี่ ราคา
35,000
35,000ต่อรองกันได้เอาจังสิถ้าฝากเบอร์ถ้าพี่น้องเพิ่นสิได้โทรมาตัวนี้ละ
093
093
668
668
9113จ้ะ
9113จากห้อยท่านเลยครับผม เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมครับผมสวัสดีครับเงินในน้องตัวเล็กเขาเตะกระเป๋า100 ล้านพันล้านเด้อครับผมครับผมสุขๆกันมาเด้อไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับเจ้าได้ไม่อยากตัวไอ้
ควายมาสองตัว
สองตัวแม่ลูกทีนี่
กับแม่ขาย
ขายแล้วติงนะ โอ้ขายแม่ แม่ขายแล้วบ่ แม่ขายตัวนี้เนาะ
ขาย30,000 กว่า
ลูกว่าท่านขาย ลูกเท่าไหร่ไอ้
ถูกต้องจริงตัวจูเนียร์ครับ
โอ้ลูกท้องเต็มโตจูเนียร์ ลูกตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
92ครับ
20,000 22,000เนาะ
ครับ
กับบ่ได้ห้องเพลงเนาะ
บ่ครับ
ตะกี้น่ะ50,000เนาะนี่ไหม ลูกท้องเต็มโตจูเนียร์นี่เพิ่นเปิดไป20,000 บาทแต่ว่าแม่เพิ่นขายไปแล้วจะขายเท่าไหร่ก็แม่มัน
ขาย30,000กว่า
ขาย30,000กว่านี่ พี่น้องอย่าได้ควายหน่อยตัวนี้ควายแม่นะครับควายแม่สาวน้อยหัวตั้งแต่7 เดือนนี่ครับนี่ ควายน้อยตัวนี้ เอาไงฝากเบอร์จะเข้านะแต่พี่น้องเพิ่นอยากได้ควายน้อย
061
061
529
529
3072
3072จากง่ายท่านไหนครับผม
สารคามครับ
เอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับอันนี้ครับ แม่เพิ่นขายแล้วครับแต่ว่าลูกเพิ่นมาท่านขายลูกเพิ่นจะขาย20,000 20,000เท่าไหร่ก็
22,000ครับ
22,000นี่เอาพี่น้องฝากโทรมาเด้อโทรถามว่าท่านนี่ครับผมไปครับพี่น้องไปเบิ่งกล้วยตัวต่อไปครับ